เฮ้ยสนุกสนานพ่อโอ้ย อันนี้ต่อไม้ครับครับโอ้โห พี่เดือนครับพี่เดือน เฮ้ยไม่มีเพื่อนเล่นครับเอาผู้เดียวเลยอะ สวัสดีครับ พังหางดี Channel ครับผม ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ ไม่ห่างดีด้วยนะครับ มาดูความซ่าความซนของมิ่งครับและแม่คุณแม่ครับ โอ้เพิ่งอาบน้ำไปเมื่อกี้ครับ ล้างตัวไปหมาดๆครับ อืม เฮ้ยบนเขาเลย <laughs> ครับแม่พ่อครับ พ่อ อืมของนี้ก็ชูนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตาชนกชนะนะพ่อ พ่อพ่อระวังล้มลูกระวังล้มนี่ ถึงจ้าหลานเลยครับผม <laughs> ถึงจ้าหลานเลยครับ ก็คุณตาบอก ให้มิ่งเล่นก่อนครับอืมมันสูงครับมันสูงอ่ะสูงกันลูก สูงกันอ่ะสูง อ่ะสูงโอ้โห ครับดู โอ้ยมิ่ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับที่ อ่าได้ ให้ค่าอาหารแม่หางดีมาครับ มีกล้วยมี แคนตาลูปแล้วก็ อ่า มันแก้วครับ อืมตัวนี้ก็กล้วยครับ กล้วยน้ำว้าหายากมากช่วงนี้ยิ่งใกล้ศาสตร์ใหญ่ครับ อ่าแรมสิบห้าค่ำเนี่ยคือวันศาสตร์ใหญ่ของชาวชาวไทยนะครับ ก็ ยิ่งหาไม่ได้ครับยิ่งหายากก็พอดีมีน้องสาวครับ ของพ่ออ้วนเองแหละครับปลูกก็เลย ได้แบ่งมาให้ครับ ก็ขอบพระคุณครับผมน้องการครับ เฮ้ยพ่อครับ เฮ้ยสนุกสนานพ่อโอ้ย อันนี้ตอไม้ครับ เอาไว้อ่ากลางคืนไว้จุด ไล่ยุงให้มิ่งนะครับ ก็คุยกับมี่เย็นว่าจะลองหาสปอตไลท์ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูไอ้ดูไอ้ดูข้างบ้านครับ โอ้โห พี่เดือนครับพี่เดือน เฮ้ยไม่มีคนเล่นครับเอาคนเดียวเลยอ่ะ เอาจัดไปเพ่ จัดไป เอาสลบแป๊บอ่าฮึบ เข้ากล้องครับเข้ากล้อง <laughs> อะไรเต็มเต็ม <laughs> เอาจากไหน น้ำลายก็เหรอ เมื่อกี้นะกระเด็นนอกพุ่นนะป้าโถ <laughs> ดูครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้มิ่งเล่นโคลนตรงเนี้ยครับ แตกแตกแตกดีดีเย็นแตกแตกแตกเย็นแตกแตก เอาออก ให้ผมกินนะแม่แม่ ไม่มีครับ ผมอยากกินกล้วยครับแม่ โอ้ยสภาพครับ เมื่อกี้เสียมิ่งเล่นตมครับ ฝนตกนะครับ ตอนแรกคุณตาว่าจะเกลียดไปไปมาก็อ่าตกก็เลยกองตรงนี้ครับ จริงว่าจะให้ตรงนี้มันสูง ก็จะห้ามไหลไปทางไปนู่นครับพอดีว่า ฝนตกก่อนเมื่อวานครับตกหนักพอพอดูครับ ไอเราก็นึกว่าแม่หางดีพ่นพิษใส่
มันพ่นใส่ยังไงมันมีขี้ตมตรงไหนล่ะ
ก็อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ยังเพี้ย อ่ะผมอยากเล่นน้ำครับพ่อ เราไม่ใช่วัวควายลูกออกมาตมเป็นของวัวควายไม่ต้องไปลูกออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะผมอยากเล่นกองดินครับ เอ้าไอ้ยะฮึด อีด โอ้
ก็อยากรู้ว่า
เป็นยัง ใครอยากวางสั่นนะมันถึงอยู่บ่ โอ้ยเอาเอาเอา พ่อ ลุกมาคืนพ่อพ่อครับ ผมลุกมาคืนพ่อ พ่อลุกมาคืนพ่อ อืด บางทีก็ช่วยป้องกันยุงได้นะครับก็ ถ้ามีดินในตัวผิวหนังช้าง ก็อาจจะช่วยป้องกันยุงกลางคืนได้เนาะ ส่วนเช้าก็ไปล้างออก <laughs> โอ้ยครับ ความสดใสของเขาครับ เออเออเออพ่อ อันใดที่เราพ่อ โอ้ยหนอ ระวังโดนต่อไม้ลูกต่อไม้มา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 เน่แม่เน่เน่เน่มิ่ง ไม่เอา มิ่งครับ มีเย็นออกสิ มิ่ง ไปไปเข้าไป ไปไปไป ไปเข้าไปอย่าฝ้าพ่อ อ่ะผมเรียนก่อนครับผม อ่ะผมเรียนก่อนครับพยาลาเรียนก่อนพ่อ พ่อครับอะไรไม่ใช่จากเขาครับผม อะไรก่อนนะครับเด้อ พ่อ ไปแล้วมิ ไปหามีเย็นแล้วครับ มีอะไรให้ผมกินไหมครับมีเย็น หมดแล้วล่ะครับมีเย็นครับ ผมขอนะครับผม เอิ่นไปไหนลูก
ดูแม่คุณทำใส่ฉันเนี่ย
เอิ่นไปนะ <laughs> ไอ้ ไอ้ ก็ประมาณนี้ครับช้างน้อยถ้าได้อ่า ออกมาเล่นวิ่งเล่นข้างนอกนอกจากอ่ากรงหรือคอกที่ขัง ที่ ป้องกันอาณาเขตไว้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ต้องคอยดูแลครับเพราะว่า บางครั้ง อาจจะวิ่งไปหาช้างตัวโตกว่าครับ ถ้าเจอช้างที่รักเด็ก ก็โชคดีไป แต่ถ้าเจอช้างที่ไม่รักเด็กก็ อันตรายครับต่อลูกช้างตัวเล็กๆครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยครับว่าตัวไหน อันตรายตัวไหนไม่อันตรายครับเหมือนเด็กเรานะครับเนาะ <laughs> อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์มิ่งนะครับกับไม่หางดีครับ นี่ ไอ้ผมไม่ท่านอยากเข้าแม่ มีเย็นครับให้ผมเย็นจะเข้าครับผม อย่าฝ่านะครับแม่เย็น ไปดีๆแล้วก็โดนตมหรอกเฮ้ยเอาชะบอเฮ้ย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  เฮ้ย เอาคนอยากเรียนนี่นะอืม มาละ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 ไปละแม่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  ไปละไปละแม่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  อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยฮะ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  เฮ้ย อะไร ยุ่งอะไรกับพ่อเนี่ยฮะ อุ้ย อุ้ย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 นี่นะ กองหินผมนะพ่อไปเลยนะ เฮ้ยเนี่ยของผมเนี่ยนะโอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเย็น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  พอละมั้งลูกไป เข้าบ้านไปโอ้โห วิ่งผ่าน้ำเลยครับ
ไปไปรีบเลยรีบเลย รีบเลยรีบเลย ต้องออกมาแล้วนะหมดเวลาเล่นละ ตั้งเลย ไปคอกก่อนไปคอก
เฮ้ยแม่ครับ ผมเมื่อยแล้วครับผม ผมเมื่อยแล้วครับ <laughs> ไม่เอาอย่าเข้ามา พอ นี่ นี่อย่า ช้างอะไรดื้ออย่าง นี่ขันเข่าขันเย่เฮ้ยอาจบอฮะอาจบอ ล้างตัวมาอย่างสะอาดเลยครับ เหมือนเดิม ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับพังหางดี Channel ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งติดตามพวกเรานะครับ ขอบพระคุณครับ ที่ ทนรับ ชมมิ่งจนจบนะครับ ขอบคุณน้องสิงห์น้องเสือครับที่ ทำให้เราได้รู้จัก ชาวยูทูบเบอร์ครับ ทำให้เรารู้จักวิธีการ ทำคลิปน่ารักน่ารักทำให้เรารู้จัก เพื่อนสมาชิก YouTube ครับ ขอบคุณพ่อเรือนแม่วอนครับที่ ทำให้ยอด sub ของแม่หางดีของแม่ผมเองครับ เพิ่มเอาเพิ่มเอาครับ เป็นที่รู้จักของ ผู้คนบนโลกโซเชียลครับ ขอบพระคุณครับอย่าลืมชม มิ่งกับแม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ